สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาดูเคมีใหม่ที่น่าจับตามองระหว่างหนุ่มเข้มหัสวีร์แล้วก็ฮาน่าลีวิตค่ะ ก็เป็นเคมีที่น่าจับตามองอีกครั้งนะคะสำหรับพระนางคู่ใหม่ระหว่างเข้มหัสวีร์แล้วก็ฮาน่าลีวิตที่จะมาประกบคู่กันที่เรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงก็ถือว่าเริ่มทยอยเปิดโผนักแสดงกันแบบรัวๆเลยนะคะสำหรับช่อง เจ็ด เอช ดี พร้อมกับชื่อละครเรื่องใหม่ชาติพยัคฆ์คมนักเลงของค่ายโคลิเซียมค่ะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการพบกันเป็นครั้งแรกด้วยนะคะสำหรับหนุ่มหล่อสุดฮอตเข้มหัสวีร์แล้วก็ฮาน่าลีวิตกับฉายาราชินีนักบูค่ะ และสำหรับหนุ่มเข้มนะคะผลงานล่าสุดที่กำลังออกอากาศก็คือเรื่องเผาขนที่มีคิวออกอากาศต่อจากเรื่องทะเลเดือดในคืนวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะและก็มีอีกสองเรื่องที่อยู่ระหว่างการรอถ่ายทำก็คือเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้โซกับเรื่องบ่วงวิมาลาค่ะ ส่วนสาวฮาน่าลีวิตนะคะเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะกับละครแอคชั่นดราม่าเรื่องทางเสือผ่านที่จบไปแล้วและคาดว่าปลายปีเราน่าจะได้ชมก็คือเรื่องเจ้าสาวจำเลยกันค่ะและเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นละครบู๊แอคชั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ฮาน่าได้เล่นแล้วก็พบกันครั้งแรกกับเข้มหัสวีร์ด้วยนะคะ ส่วนค่ายโคลิเซียมค่ะที่ผลิตละครแนวแอคชั่นค่ะซึ่งเข้มนะคะก็ได้ร่วมงานกับทางค่ายโคลิเซียมมาแล้วถึงสามครั้งด้วยกันนะคะก็คือเรื่องเจ้าสมิง ตะกรุดโทนและก็ล่าสุดค่ะเผาขนที่มีคิวออกอากาศในวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะส่วนเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สี่แล้วค่ะ ส่วนนางเอกสาวสวยฮาน่าลีวิตกับฉายาราชินีนักบู๊ที่เคยร่วมงานกับทางค่ายโคลิเซียมมาแล้วเช่นกันค่ะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สามแล้วนะคะกับเรื่องที่ผ่านมากับค่ายนี้นะคะของฮาน่าก็คือข้ามากับพันและก็เจ้าพายุในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะส่วนเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงเนี่ยเป็นเรื่องที่สามแล้วนะคะก็ประมาณนี้นะคะ และอีกคู่หนึ่งนะคะก็คือคู่ของโหนธนากรแล้วก็แก้ม ญาณิศาค่ะซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็เคยร่วมงานกันกับทางค่ายโคลิเซียมมาด้วยกันทั้งคู่เหมือนกันนะคะอย่างโหนเนี่ยก็มีเรื่องชาติลำชีแล้วก็ตะกรุดโทนนะคะส่วนแก้ม ญาณิศานะคะถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีเรื่องคนเหนือคนแล้วก็เรื่องตะกรุดโทนด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ประมาณนี้นะคะก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะที่น่าจับตามองเคมีของทั้งคู่เช่นเดียวกันค่ะ ยังไงก็รอติดตามชมเคมีคู่ใหม่กับละครเรื่องใหม่ได้ทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี พร้อมทั้งฟังการอัปเดตอีกทีแล้วกันค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ